คุณหมอว่าตาสวยมาก จึ้ง จึ้งค่ะ
<laughs> จริงจริง
ตาจึ้งมาก <laughs> คือตอนแรกตาค่ะ อันนี้คือชั้นตามันเล็ก แล้วก็ตาไม่เท่ากัน ทำที่อื่นมาค่ะ ประมาณ 7-8 เดือนค่ะ ประมาณ 4-5 เดือนนี้ก็คือแบบเหมือนแบบมันหลุดอะค่ะ แล้วชั้นตาก็คือตกเลยสวัสดีค่ะ
ที่ผ่านมา
โค้ชณดาพันธ์นะคะ
วันแรก วันแรกที่ผ่าเป็นไง ช่วยเรานึกย้อนหน่อยนี่ก็จำไม่ได้แล้ว
วันแรกที่ผ่าใช่ไหมคะ ก็ตาเราชั้นเล็กค่ะ แล้วก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอชั้นตาเล็กแล้วตามันไม่เท่ากันด้วยอะค่ะ แล้วแบบตอนนั้นหนูรู้สึกว่าเวลาหนูถ่ายรูปออกมา หน้าหนูมันดูมีอายุค่ะ แล้วก็ตาดุมาก หน้าดุอะไรเงี้ย อันนั้นคือก่อนหน้าที่จะทำค่ะ
อืมแล้วนี่ทำมานานยังครับ
อันนี้ทำมา 14 วันแล้วค่ะ อันนี้คือรูปก่อนทำนะคะ คือตอนแรกตาค่ะ อันนี้คือชั้นตามันเล็ก แล้วก็ตาไม่เท่ากัน คือข้างข้างหนึ่งแบบใหญ่กว่าอีกข้างหนึ่งนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วเวลาแบบ มองกล้องหรือว่าถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ ตาเราก็จะแบบไม่เท่ากัน แล้วก็ ดูไม่สดใส พอไม่สดใสแล้วอ่ะมันทำให้รู้สึกเหมือนง่วง หรือว่าแบบบางทีก็ตาดุดูแบบ อารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ทำที่อื่นมาใช่ไหม
อันนี้ทำที่อื่นมาค่ะ ประมาณ 7-8 เดือนค่ะ
ไม่ดี
พอไปทำแล้วประมาณ 4-5 เดือนนี้ก็คือแบบเหมือนแบบมันหลุดอะค่ะ แล้วชั้นตาก็คือตกเลย เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตาเรามันเริ่มหนักๆนะอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เราก็คิดว่าเออเรานอนน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย พอมาพบหมอที่นี่หมอที่นี่เขาถึงบอกว่าจริงๆแล้วชั้นตามันเริ่มหลุดแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่เร็วมากที่แบบ 4-5 เดือนเราตาหลุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเมื่อกี้ไปคุยกับคุณหมอในวันนี้มาทำอะไรพี่เล่าให้ฟังนิดนึง
วันนี้มาเช็คตาครบ 14 วันค่ะ ก็ให้คุณหมอดูชั้นตาแล้วก็ดูแผลค่ะ คุณหมอก็บอกว่าตาสวยมาก คือแผลสวยมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็วันนี้มารับยาเอาไป นวดค่ะ เพื่อที่จะให้ รอยคีลอยด์มันแบบหายไปค่ะ
เขานัดในไงต่อไหม
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวรอนัดครบ 2 เดือน คุณหมอก็เช็คตาอีกทีนึงค่ะ ระหว่างนี้หนูก็ทำการนวดให้คีลอยด์มันยุบลงเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าที่คลินิกอื่นนี่ไม่มีแบบ ดูแลเรื่องคีลอยด์ที่แผลที่ตานะคะ มีแต่ที่นี่ที่แบบให้ยาให้เรากลับไปนวด
ประสบการณ์ในห้องผ่าตัดเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นเป็นไงครับ
ประสบการณ์ตอนนั้นก็คือเข้าไปเอาจริงๆก็ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นว่าแบบ คือหนูเป็นคนกลัวแบบเข็มกลัวมีดกลัวห้องผ่าตัดอะไรเงี้ยกลัวกลิ่นโรงพยาบาล แต่พอเข้าไปปุ๊บพี่เขาก็มีวิธีการชวนคุยทำให้เราแบบ รีแลกซ์ขึ้นแล้วก็เหมือนแบบทำให้ เราสบายใจขึ้นโดยที่เราอ่ะก็ไม่รู้นะว่าเขาแบบพยายามที่จะแบบ ทำให้เรารู้สึกดีอะไรเงี้ยโดยการแบบวัดสายตาหน่อยไหมอะไรเงี้ยใช่ค่ะพอแบบวัดเสร็จก็คือแบบ ไม่กลัวเลยอะ
อ้าว
<laughs> ก็คือแบบนั่งจ้องเงี้ย A B C D E จนแบบไม่เหลือความรู้สึกที่แบบกลัวเลยค่ะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็ เป็นไงบ้างพอเริ่มคุณหมอลงมือผ่าตอนนั้น
คุณหมอลงมือผ่าคือตอนฉีดยาชาไม่เจ็บเลยคือมันก็จะเบลอๆแล้วก็เหมือนแบบเหมือนจะหลับอะแล้วคุณหมอก็แบบฉีดยาชาเลยแล้วเราก็ไม่รู้ตัวแล้วคุณหมอก็เริ่มผ่าเลย
อืม
ประมาณแบบ15 นาทีหรือ20 นาทีเนี่ยแหละค่ะคือแบบเสร็จแล้วหนูยังถามหมออยู่เลยว่า หมอคะเสร็จแล้วเหรอคะอะไรเงี้ยหมอก็เสร็จแล้วครับอะไรเงี้ยคือแบบชิลมากเลยค่ะ
ที่นี่มีบริการอะไรบ้างที่เรามาเนี่ย3 วันอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่ะ
ที่นี่นะคะหลังจากที่หนูผ่าตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยคือ3 วันตัดไหมใน3 วันเนี่ยก็คือหนูมา ทำแผลประคบเย็นอบแผลคือช่วงที่อบแผลเนี่ยผิวแบบดีมากไม่มีสิวเลยคือแบบอบแผลค่ะแล้วก็ฉีดยาลดบวมแล้วก็ มีบริการสระผมไดร์ผมให้พอครบ3 วันก็ถึงตัดไหมค่ะ ก็ใครนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะทำตาหรือว่ามีความสนใจที่อยากจะทำตานะคะหนูแนะนำที่นี่เลยคือที่นี่ที่เดียวครั้งเดียวแล้วจบเลยค่ะหนูก็ไม่อยากให้คนอื่นแบบ คือไม่อยากให้คนอื่นไปแก้ตาครั้งที่สองหรือครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่ก็แล้วแต่แบบหนูนะคะอันนี้หนูพูดในมุมของคนที่แบบเคยแก้ตามาก่อนคือหนูรู้สึกว่ามาที่เนี่ยที่เดียวแล้วจบแล้วก็ไม่มีแผลคีลอยด์เลยค่ะแนะนำเลยค่ะ